ไปดูคลิปวิดีโอที่กำลังเป็นไวรัลในต่างประเทศ เป็นคลิปแสดงการกระทำของเจ้าบ่าวโยนเงินสินสอดมูลค่า 100 ล้านรูเปียห์ให้กับเจ้าสาวบนเก้าอี้ริมทางเดินค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประเทศอินโดนีเซียเป็นคลิปงานแต่งที่มีการแชร์กันเป็นจำนวนมากค่ะ หลายคนสนใจท่าทีเจ้าบ่าวที่เขามาส่งเงินสินสอดให้เจ้าสาวราวกับว่าเขามาซื้อของในตลาด ขณะนำเงินออกจากถุงและสูบบุหรี่ในงานแบบไม่เกรงใจใคร จนทำให้ชาวเน็ตมีความคิดเห็นหลายพันความเห็นและแชร์ออกไปจำนวนมาก ส่วนผู้หญิงสวมชุดแบบดั้งเดิมของชาวซุนดาสีขาว ในขณะที่เจ้าบ่าวสวมสูทและสวมสร้อยคอดอกมะลิ พร้อมถือเงินจำนวน 100 ล้านรูเปียห์มาในงานแต่ง เงินบางส่วนถูกหยิบออกมาจากกระเป๋าด้วยท่าทีที่ไม่สุภาพ เรียกได้ว่าหยิบออกจากกระเป๋าและโยนลงโซฟาริมทางเดินนั่นเองล่ะค่ะ ในคลิปชาวเน็ตสังเกตว่าไม่มีเสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มีความสุขบนใบหน้าของเจ้าสาวเลยแม้แต่น้อย ส่วนใบหน้าของเจ้าบ่าวนั่นหรอคะ ก็ตามคลิปเลยค่ะ